ก็มาเยี่ยมพี่ราชันนะคะ เคสที่เป็นอัมพฤกษ์ที่ก่อนหน้านี้อ้ำลงไปใน เพจนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า ก่อนหน้านี้พี่ราชันเป็นอัมพฤกษ์อยู่2 ปีครึ่ง 2 ปี 4 เดือน
อ่า
นะคะ แล้วก็หลังจากทาน Bizzler นะคะ ไปแค่2 กล่องใช่ไหมคะอ่ะ2 กล่องนะคะ ก็วันละ2 ซองเช้าเย็นนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดินได้นะคะ พูดได้นะคะ แล้วก็โอ้ทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะคะ ก่อนหน้านี้พี่ราชันทานไปวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 แล้วก็วันนี้เรามาเยี่ยมใหม่
จากที่หน้าตาดำ
ผิว เมื่อก่อนนี้ดำมากนะคะตอนวันก่อนที่อ้ำมาอัดคลิปก็คือพี่ราชันยังผิวดำมากนะคะ
ตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็ขาวใสขึ้นแล้วก็เดินถอยหลังได้ด้วยใช่ไหม เอาถือกล่องด้วยโอเค นี่
อ๋อใส่ทำไมตรงนั้นน่ะ
<laughs> ทำไมคะทำไมคะ มีลูกเล่นอะไรคะพี่ราชัน อ๋อเดินถอยหลังด้วย สุดยอดเลย
เบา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 
ระวังนะคะ ระวัง อันนี้อยากจะได้โชว์ให้คนเห็นเลยนะคะว่าทานแล้วดีขึ้นมากอ๋อ
เอาแล้วเอากล่องไว้ข้างในเนี่ยจะมองเห็นได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ
ไปสองกล่องนี้รู้สึกแกอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีแล้วพี่นายก็สบาย
ก็ สบายตัวขึ้นใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ต้องดูแลเขามาก เขาก็ทำอะไรของตัวเองได้
ปกติเป็นยังไงคะนอน
โอ้โห
เมื่อก่อนแกเป็นสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพของแกนะ ต้องให้อาหารทางจมูก
อืม
แบบหนักอ่ะ คือหนักมาก หนักหนักจนแบบว่า
แล้วก็
เราไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ตั้งแต่มาเจอน้องปุ๊
ค่ะ
น้องปุ๊นี่มาแนะนำแบบว่า
ให้ทานบิทเลอร์
ให้ทานมิดเลอร์
อ่า
จากที่แกนั่งซึมซึมเศร้าๆ พอทานมิดเลอร์ไป ตื่นเช้ามาแกทานไปก่อน อมไปก่อน แกบอกอมเลยนะ แกก็ทำท่าให้ดูด้วย
ปกติเมื่อก่อนแกลิ้นแข็งใช่ไหมคะลิ้นแข็งพูดไม่ได้เลย
ใช่ลิ้นแกแล้วฝ้าจะเต็มลิ้น
ฝ้าเออฝ้าขาวๆ
ฝ้าขาวๆ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีใช่
ไม่มีแล้ว
ลิ้นแกจะแดง
อื
แดงขึ้น
มใช่ใช่
พี่นายังจากที่แกไม่กระดกลิ้นไม่ได้ แต่ตอนนี้รู้สึกกระดกลิ้นได้
เออกระดกลิ้นได้ใช่ใช่เมื่อกี้อ้ำลองให้แกทำแล้วก็กระดกลิ้นได้เยอะ
นั่นแหละนั่นแหละพี่นาจะสังเก
แล้วก็นั่งขัดสมาธิได้เยอะ
ตแกตรงนี้ด้วย เพราะว่าบางทีแกบอกว่าแม่แปรงฟันแปรงลิ้น
อ่าฮะ
แต่ก็ยังไงก็ไม่ออก แต่พอทานตัวนี้ไปรู้สึกลิ้นแกแดง
อืม ลิ้นแดง
แดงขึ้นแล้วก็กระดกลิ้นขึ้นได้
สุขภาพ กระดกลิ้น อืม
พูดคำว่าครับชัด บางทีแม่เนี่ย
พู ดชัดหลายคำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แก
อ่า ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ราชัน เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
ผมเป็นอัมพฤกษ์ ก็ยังชั่ว ผมเป็นอัมพฤกษ์
คนเป็นผมเป็นอัมพฤกษ์
มา 2 ปี
มา 2 ป
ผมกินี ยังของ
กิน2 กล่อง
อาการค่อย ดีขึ้นเรื่อยๆใช่
อาการค่อยดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ
ใช่ กินเยอะ ขึ้นนะครับ
อืม
ดีจริงๆ ใช่
อืม
ไม่โกหก
อืมสุดยอดเลยนะคะ
เรื่องจริง เรื่องจริง
โอ้นี่อ้ำก็
ใช่